ห้า อาชีพอิสระที่มนุษย์เงินเดือน ลาออกมาทำมากที่สุด ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าสู่กันฟังกับผมวรภาสบุญมั่น วันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ อาชีพของ เอ่อคนในปัจจุบันนะครับว่า เอ่อเขาชอบอาชีพแบบไหนนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยชีวิตของ เอ่อคนวัยทำงานนะครับ หรือที่เราเรียกว่าวัยรุ่นเนี่ย เปลี่ยนไปจากสมัยก่อนมากนะครับ แต่ก่อนนี่เน้น เรื่องความมั่นคงก็คือยึด อาชีพเป็นหลักนะครับ แล้วก็สู้งาน ด้วยความอดทน นะครับ หนักเอาเบาสู้ แต่ปัจจุบันเนี่ย เขาพูดถึง life balance นะครับ ก็คือ การใช้ชีวิตอย่างสมดุลนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อการ ลาออก จากงานประจำ จากการเป็นมนุษย์เงินเดือน เข้าสู่อาชีพใหม่เนี่ยมีมากขึ้น แล้วห้าอาชีพอิสระ นี้ มีอาชีพอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจาก หอการค้าไทยนะครับ จากสำนักงานสถิติแห่งชาติ จากสมาคมนักลงทุนนะครับ สมาคมครีเอเตอร์ไทย รวมถึงกระทรวงศึกษาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ที่มาข้อมูลก็มีความชัดเจนนะครับ มีการ สำรวจไว้ว่า ห้า อาชีพนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญติดตามได้เลยครับ อาชีพแรกนะครับก็คือเจ้าของธุรกิจส่วนตัว ซึ่งเหตุผลก็คือการเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย ให้ความยืดหยุ่นในการทำงาน แล้วก็สามารถสร้างรายได้ ได้มากกว่างานประจำนะครับ หาก ทำธุรกิจสำเร็จนะครับ นอกจากจะเป็นงานที่ บริหารจัดการเวลาได้แล้วเนี่ย ยังเป็นความ เอ่อ ยังเป็นไปตามความต้องการของตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งจากข้อมูลเนี่ย ผู้ที่ลาออกนะครับกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หันมาทำธุรกิจส่วนตัวครับ อาชีพที่สองนะครับก็คือฟรีแลนซ์นะครับ การทำงานฟรีแลนซ์เนี่ยก็มอบอิสระ ในการเลือกเวลาทำงานสถานที่ทำงาน แล้วก็ประเภทงานที่ต้องรับผิดชอบนะครับ ลดความเครียดจากการทำงานที่ต้องทำประจำทุกวัน อาชีพฟรีแลนซ์นะครับที่ให้อิสระการจัดสรรเวลามากที่สุด แล้วก็ลดความเครียดได้เนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามีผู้ลาออกจากงานประจำ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกมาทำงานฟรีแลนซ์นะครับ ฟรีแลนซ์ก็เช่น เอ่อ เป็นพวก เอ่อ นักร้องนะครับ ไปแสดงตามงานต่างๆ หรือว่าพวก เอ่อ ทัวร์นะครับ นำทัวร์ต่างๆนะครับ หรือว่าอาชีพ เอ่อ อย่าง เอ่อ พวกครีเอเตอร์ต่างๆนะครับ ที่สามารถที่จะรับงานเป็นจ็อบๆได้นะครับ เขาก็จะเลือกตามช่วงเวลาที่เขาอยากทำนะครับ ได้ทั้งเงินแล้วก็ได้ทั้ง เอ่อ การใช้เวลาแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่าง เอ่อ เหมาะสมในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ อาชีพที่สามนะครับก็คือนักลงทุน ก็เป็นในเรื่องที่ว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนมากกว่างานประจำนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ เอ่อ ลาออกมาแล้วก็มาเป็นนักลงทุนนะครับ แต่ยังไงก็ตามการลงทุนมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะลาออกนะครับ ก็ต้องเอาให้แน่ใจนะครับว่ามีความรู้ความสามารถเพียงพอ มีทุนเพียงพอที่จะออกมาเป็นนักลงทุนครับ อาชีพอิสระอาชีพที่สี่นะครับ ที่มนุษย์เงินเดือนชอบลาออกแล้วก็ชอบทำมากที่สุดนะครับ ลาออกมาทำมากที่สุดก็คือ Content Creator นะครับ ซึ่งก็เกิดจากเหตุผลในการ เอ่อ เติบโตของแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น YouTube TikTok Instagram นะครับ ซึ่งก็การสร้างเนื้อหาออนไลน์เนี่ยกลายเป็นอาชีพที่มีการเติบโตสูงนะครับ มีรายได้จากการโฆษณาเข้ามาสนับสนุน แล้วก็มียอดผู้ติดตามมากขึ้น กลายเป็นอาชีพที่มนุษย์เงินเดือนลาออกมาทำมากที่สุดเป็นอันดับที่สี่ อาชีพที่ห้านะครับ ที่มนุษย์เงินเดือนชอบที่จะลาออกแล้วก็ไปทำมากที่สุดก็คืออาชีพครูหรือว่าติวเตอร์นะครับ หลายคนหันมาเลือกที่จะเป็นครูในการสอนพิเศษนะครับ เพราะว่าสามารถปรับสมดุลชีวิตในการทำงานกับการใช้ชีวิตส่วนตัวได้อย่างดีนะครับ ซึ่ง งานด้านการสอนก็ยังสามารถ ทำงานได้อย่างดี แล้วก็มีความยั่งยืนในการสอน ก็มีทั้งรูปแบบทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับ ก็จากสถิตินะครับผู้ที่ ลาออกจากงานประจำแล้วก็มาทำอาชีพครูหรือว่าติวเตอร์เนี่ยนะครับก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มาทำงานนี้นะครับนี่ก็คือ ห้า อาชีพอิสระนะครับที่ วัยรุ่นนะครับคนทำงานในปัจจุบันชอบที่จะ ทำนะครับเนื่องจากว่า ทำให้การใช้ชีวิตเนี่ย มีชีวามากขึ้นนะครับก็คือ เอ่อมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับ อาชีพแรกก็คือธุรกิจส่วนตัวนะครับ อาชีพที่สองฟรีแลนซ์ อาชีพที่สามนักลงทุน อาชีพที่สี่ content creator อาชีพที่ห้าครูหรือว่าติวเตอร์นะครับซึ่ง ห้าอาชีพนี้ก็ต้อง มีความเชี่ยวชาญนะครับถึงจะ ทำได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ อยู่ในอาชีพไหนนะครับก็ต้อง หมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมความรู้ นะครับเพื่อที่จะ ได้เป็น กลุ่มนำในแต่ละอาชีพนั้นนะครับ ท่านชอบอาชีพไหนนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีชัยนะครับในการทำงานแล้วก็ ประสบความสำเร็จครับมีความสุขมากๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ